สำหรับใครนะที่กำลังมองหาแอปพลิเคชันที่ช่วยเรื่องของการฟาร์มและการ AFK เนี่ยพี่แนะนำแอปนี้เลย UgPhone เพราะว่าแอปนี้นะจะช่วยในเรื่องของการฟาร์มและการ AFK เนี่ยได้เป็นอย่างดีเลย และสามารถ AFK โดยที่เราจะปิดหน้าจอหรือว่าจะเปิดหน้าจอค้างไว้ก็ได้ แถมถ้าสมมติทุกคนนะโหลดผ่านลิงก์ของพี่นะทุกคนจะได้เพชร 488 เม็ดสามารถนำไปแลกเป็นส่วนลดหรือว่าชั่วโมงฟรีก็ได้นะทุกคน แล้วก็สำหรับใครนะที่เพิ่งใช้ครั้งแรกเนี่ยให้ทุกคนกดไปที่ UVP นะจะมีในส่วนของที่เป็นทดลองฟรี 4 ชั่วโมงทุกคนนะสามารถซื้อในส่วนของทดลองฟรีมาใช้ก่อนก็ได้สำหรับใครที่สนใจนะสามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลย ใน map Toilet Tower Defense นะก็อัปเดต deal event เข้ามางั้นเดี๋ยววันนี้พี่มาสอนวิธีการ AFK หน่อยละกัน วิธีการ AFK ของพี่คือมันก็เหมือนเดิมทุกคนไม่มีอะไรมากเลย คือให้ทุกคนยืนนิ่งๆ แล้วก็ปล่อยให้อยู่ในตัวละครพุ่งเข้าบ้าน แล้วก็แตกจบ คือจากที่พี่ไปลอง AFK มาปุ๊บเนี่ย มันจะมี wave ทั้งหมดประมาณ 30 wave ใช่ไหมแล้วถ้าสมมติเราเล่นจนถึง 30 เนี่ย เราก็จะได้จำนวนไอพี่เรียกว่าดิวแล้วกันจำนวนเงินดิวเนี่ยประมาณ 30 ก็คือ 1 wave ต่อ1 point ประมาณนี้ แต่ว่าถ้าสมมติเราจัดการบอสได้ปุ๊บ คือเราจะได้ reward อีก 20 แล้วก็บวกอีก100 point XP ประมาณนี้แหละมั้ง น่าจะมีประมาณสัก30 wave มั้งเพราะว่าครั้งก่อนพี่เล่นไป 30 wave ใช่ไหม คือตรงนี้มันก็ขึ้น 30 wave อะงงไหม <laughs> เดี๋ยวเข้าว่ากันทีละกันวิธีการ AFK ไปนะพี่ได้ใช้แอปที่มีชื่อว่า UgPhone นะทุกคนเพราะว่าตอนนี้นะทางแอป UgPhone นะได้ทำการอัปเดตตัวแอปมาใหม่ ลื่นขึ้นแถมเสถียรขึ้นด้วย อ่ะ เดี๋ยวเป็นไงเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันแอปทุกคนไป อ่ะมาเข้ามาหน้าแอปแล้ว ตอนนี้ Cloud Phone พี่ใช้ AFK ในส่วนของเพชรซิมอยู่งั้นเดี๋ยวพี่ขออนุญาตซื้อเครื่องใหม่เลยแล้วกันซื้อมา 7 วันอ่ะแล้วก็อีกเรื่องนึงนะถ้าสมมติทุกคนนะโหลดผ่านลิงก์ของพี่นะทุกคนจะได้เพชร 488 เม็ดหรือว่า 20 บาท เพื่อเอามาเป็นส่วนลดในส่วนของการซื้อ Cloud Phone หรือว่าแลกในส่วนของเวลาได้ พี่หักเพชรไป 0.5 เพชรโอเค จ่ายเลยแล้วกัน โอเคเรียบร้อย รอดำเนินการแป๊บหนึ่งกดเข้าไปที่ Cloud Phone ได้เลย ที่เราซื้อมาเมื่อกี้อ่ะกดเข้าไปเลยในส่วนของ Roblox ทุกคนนะกดไปที่ Game Center กดเข้าไป แล้วก็กดดาวน์โหลด Roblox ได้เลย แล้วรอสักแป๊บหนึ่งโอเค กดติดตั้งมา ติดตั้ง เรียบร้อย แล้วก็ในส่วนของ Auto Click นะทุกคนนะกดไปที่ Tool Center กดหา Auto Click ที่เราต้องการอันไหนนะ อันนี้อ่ะ กดดาวน์โหลดมาเลย Install มา โอเค เรียบร้อย แล้วก็เข้าไปตั้งค่าในส่วนของ Auto Click ก่อน กดตกลง กดเปิดมาเลยอ่ะฮะ โอเค เรียบร้อย กดเข้าไปที่ทั่วไปทุกคน ปรับในส่วนของขนาดของเป้าหมายหรือว่าจุดที่เราจะคลิกเนี่ยให้เล็กลงแล้วกัน ประมาณนี้ อันนี้ด้วย มันจะได้ไม่รกตา แล้วก็เข้าไปที่ตั้งค่าในส่วนของ Auto Click ก่อน ปรับเป็นสัก 300 มิลลิวิอ่ะ 300ถึง200 พี่เอาสัก 200 แล้วกัน โอเคประมาณนี้ไปทุกคนกดใช้ไปเลย กดเข้า Roblox login อะไรเรียบร้อยก่อนนะเอาเราโอเคทุกคนเข้ามาแล้วเดี๋ยวเราเริ่มวิธีการ AFK เลย วิธีการ AFK พี่ก็เหมือนเดิมทุกคนเหมือนที่พี่บอกไปตอนต้นคลิปก็คือพี่จะ AFK โดยที่ให้มันพุ่งเข้าบ้าน เพราะฉะนั้นพี่จะไม่เอาตัวอะไรไปเลย นอกจากทุกคนอยากจะแบบวางตัวสองตัวอะไรประมาณนี้ แต่มันก็ให้เงินเท่าเดิมอ่ะคือมันเน้นแค่ wave ทุกคน ยิ่ง wave สูงยิ่งให้เงินเยอะ แต่ครั้งนี้คือถ้าสมมติพี่จำไม่ผิดนะคือเราจะเล่นได้ประมาณสัก6 wave คือจะได้เงิน6 point 1ชั่วโมงเนี่ยจะได้มาประมาณสัก180ส่วน1วันเนี่ยจะได้มาประมาณสัก 4,000 อ่ะลองดูทุกคน ไปเลยอ่ะโอเค เพิ่มมาก่อน1ปุ่มเอาไว้บนๆทุกคนอ่ะประมาณนี้เพื่อเอาไว้กด skip wave ให้มันไปเร็วๆแล้วก็เอาอีก1ปุ่มไว้ตรง skip auto ประมาณนี้อ่ะแค่นี้แหละ ส่วนปุ่มที่3ปรับเป็นสัก5วิ เพื่อไว้เป็นระบบ replay รอยาวๆเลย พี่ลืมบอกไปว่าในส่วนของ boost เงิน boost coin เนี่ยจะไม่สามารถเพิ่มเงินได้นะทุกคน ถ้าอยากจะเพิ่มก็ AFK อย่างนี้ได้ แล้วก็ไปซื้อใน2 game pass ที่มันเป็นไอ้ดิวคูณ2คือน้องจะได้เงินจาก6เป็น12ประมาณนี้ AFK แบบยาวๆเลยทุกคนไป
I prayed and wished upon a star. Hope always seemed to be so far. Then you came and walked in.
อ่ะโอเคทุกคนประมาณนี้ได้เงินมา6แล้วก็ได้ใน2 XP มา12เราจะเล่นไปสักประมาณ2นาทีถึง1นาที50วิทุกคน ถ้าสมมติเราเข้ามาแล้วเรากด skip wave อะไรพวกเนี้ยแบบ auto skip wave อะไรยาวๆเงี้ย เร็วเราก็จะเล่นได้ประมาณสัก1นาที50วิ กด replay ปุ๊บยังไงมันก็2นาทีเท่าเดิมแหละทุกคนอ่ะกดเลื่อนปุ่มที่3มาตรงที่ระบบ replay ได้เลย จากนั้นก็ AFK แบบยาวๆทุกคนงั้นเดี๋ยวพี่ขออนุญาต AFK ไปสักประมาณ2-3 รอบแล้วกัน ก่อนที่เราจะจบคลิปกันนะทุกคน ไป
There's nothing that we couldn't do. There's nothing that we couldn't do. I prayed and wished upon a star. Hope always seemed to be so far. Then you came and walked in through the door. I've never felt this good before. I look at us now and think of the dreams. There's nothing that we couldn't be. So you take my heart and give it anew. There's nothing that we couldn't do. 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 I look at us now and think of the dreams. There's nothing that we couldn't be. So you take my heart and give it a new. There's nothing that we couldn't do. There's nothing that we couldn't do. There's nothing that we couldn't do. I prayed and wished upon a star. Hope always seemed to be so far. Then you came and walked in through the door. I've never.
อ่ะประมาณนี้ พอก่อนพอก่อนเลย <laughs> อ่ะโอ้รวมประมาณนี้ในส่วนของบริการ AFK เมื่อกี้พี่เล่นไปประมาณสัก 4-5 รอบพี่ได้ EXP มาประมาณเท่าไหร่วะ คือแล้วก็สามารถมารับในส่วนของ reward ตรงนี้ได้ใช่ไหมเฮ้ยเพื่อนอู้ epic เราไปเวล2อาเคมา โอเคอะรับมา200อ่ะประมาณนี้งั้นก็สำหรับคลิปนี้ไม่ได้ฮะ สมมติไม่ได้เลยฮะ
Faith in everyone for real. Feels like treason, I can trust nobody after all. Every time I'm trying to leave, I end up stuck with you again. You the one to fuck me up, but still I'm hated by your friends. Girl, you got me living fast, foot take through the gas. I've been running from your love, I've been running through these bands. Need to get out of this place, and when I do, I won't look back. Taking shots to the face.